สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ CAM Tour ครับผม อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปภูกระดึงกันครับ เราจะไปพิชิตภูกระดึงกันสักครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราครับผมทริปภูกระดึงที่เราจะไปกันในวันนี้ ผมเริ่มจัดกระเป๋าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมกระเป๋าใบนี้บอกเลยว่าหนักประมาณสิบกิโลได้เลย ก็ได้ทำการเรียกรถนะครับผมมารอกันที่หน้าบ้านนะครับผมก็ขนของอะไรมาใส่รถให้เรียบร้อยเพื่อเดินทางไปที่หมอชิดนะครับผมตรงนี้ก็มีเพื่อนมาอยู่ด้วยกันสามคนนะครับผมมารวมตัวแล้วก็นั่งรถไปด้วยกัน หลังจากที่ผมเดินทางมาถึงที่หมอชิดนะครับผมผมเนี่ยได้ทำการจองตั๋วกับรถทัวร์ซันบัสไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ต้องทำการเดินไปที่ตู้ของรถทัวร์ซันบัสนะเพื่อทำการแลกตั๋วออกมาตู้ซันบัสจะเขียนว่าซันบัสเมืองเลยชัยภูมินะครับผมตั๋วของเขาที่จะให้มาจะเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็ไปยื่นกับคนรถที่อยู่ตรงนั้นผ่านไปสักพักนึงเพื่อนอีกคนนึงก็มาพอดีนะครับผม
ตอนนี้ รอเพื่อนอีกสี่คนนะกำลังมา
ผมก็นั่งรอไปสักพักหนึ่งนะครับผมเพื่อนอีกสี่คนก็ทยอยตามกันมานะครับคู่แรกก็มาเป็นคู่นะผมชายหญิงเหลืออีกสองคนก็มาเป็นคู่เหมือนกันชายชายนะผมแต่ก็เป็นเพื่อนกันนั่นเองไม่ใช่เป็นอะไรแบบอื่นนะหลังจากนั้นเราก็ไปขึ้นรถทัวร์ซันบัสกันครับผมภายในรถทัวร์บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนอนสบายมากๆเลยครับผมคือนั่งแบบเหยียดขาเอนเบาะก็ไม่รู้สึกอึดอัดเลยจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ที่ผานกเขานะครับผมก็ขอตัวนอนแป๊บหนึ่งนะเจอกันพรุ่งนี้ครับผมเป็นเวลาตีสี่นะผมที่รถทัวร์มาส่งผมถึงที่ร้านเจ๊กิมเนาะผมก็ได้ทำการกินข้าวเตรียมตัวเตรียมของเตรียมขึ้นภูกระดึงในเช้าวันนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ยี่สิบแปดนาทีแล้วเราจะนั่งรถสองแถวขึ้นไปที่ภูกระดึงกันครับหลังจากนั้นเราก็ขึ้นรถสองแถวไปที่ภูกระดึงกันครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยหนาวมากๆเลย พอเดินทางมาได้สักพักหนึ่งนะผมก็จะเจอจุดที่เจ้าหน้าที่เขาจะให้เราเนี่ยไปคัดกรองอุณหภูมิแล้วก็ทำการซื้อตั๋วเนี่ยขึ้นอุทยานครับผม
เอาภาษาญี่ปุ่นนะ
อ่าเอาเอาเลย เอาที่สะดวกเลย ห้าคน
หกล้อเนี่ยเหรอ หกล้อพ่อ
พอผมมาถึงที่อุทยานแล้วผมก็ได้แบ่งเพื่อนเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มหนึ่งเช็คอินกลุ่มหนึ่งจองลูกหาบนั่นเองผมได้ข่าวมาว่าที่ภูกระดึงเนี่ยลูกหาบเนี่ยหมดไวมากส่วนผมนั้นก็อยู่ในจุดเช็คอินนะครับก็พอมาอยู่ในจุดเช็คอินคนเยอะมากจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าวันที่ผมไปวันที่สองธันวาคมเนี่ยคนเยอะมากหลังจากที่ผมเช็คอินอะไรเสร็จแล้วผมก็มาดูของของผมว่าลูกหาบเนี่ยแพ็คเสร็จหรือยังอ่าเนี่ยเห็นของของผมไหมครับผมทุกคนกระเป๋าสีส้มกับสีดำอยู่ข้างล่างเนี่ยคือของของผมเองก็สบายใจแล้วว่ามีลูกหาบหาบขึ้นแน่นอน
ก็เจอกันแต่ละซัมแล้วกันว่าจะมีอะไรสวยๆให้ถ่ายบ้าง ดูระหว่างทางนะครับผมว่าจะเป็นยังไง <laughs> นี่คนนี้ดูเพื่อนผม
แบกเองนักเลงพอ
เออโอเคครับผมเดี๋ยวเดินขึ้นเลย
ผมเริ่มต้นสตาร์ทออกเดินทางตอน เจ็ดโมงเช้า บอกเลยว่าเส้นทางในครั้งนี้ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เพราะว่าดูจากที่ผมเดินขึ้นไปแล้ว มันก็ไม่น่าจะยากนะ
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นแล้วนะผมทุกคน ก็ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบสี่นาที รอดูกันว่า จะถึงกี่โมง จะถึงสิบโมงเที่ยงหรือว่าก็รอดูกันต่อไปครับผม
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะ ในตอนระหว่างเดินขึ้นนะคือถ้าไม่มีพี่ๆลูกหาบเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าตัวผมเนี่ยจะเดินขึ้นมายังภูกระดึงเนี่ยไหวหรือเปล่า พี่ๆเขาอะโคตรแข็งแรงเลยว่ะทุกคน
เฮ้ย เจอเพื่อนแล้วทุกคน เพื่อนนั่งหอมอยู่ตรงนี้ สบายดีกันไหมครับทุกคน
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอที่เหลือไปไหนหมดอ่ะ
ขึ้นไปหมดแล้ว
ขึ้นมาแล้วด้วยฟิตว่ะ นี่ดูสภาพสองคนนี้ดีกว่า ไหวอะ
ดูก็รู้ว่าฟิต
หลังจากเจอเพื่อนๆแล้วแวะนั่งพักให้หายเหนื่อยเราก็ออกเดินทางกันไปต่อครับ เดินกันไปอีกแป๊บนึงก็ถึงซัมแฮกเป็นที่เรียบร้อย ในจุดของซัมแฮกนี่คือซัมแรกที่เราจะขึ้นภูกระดึงนะผมเป็นซัมที่ทางเดินชันมากที่สุดแล้ว แล้วก็ยังมีจุดชมวิวให้เราไปแอคถ่ายรูปกันอีกหนึ่งจุดเลยนะครับผม พอหลังจากถ่ายรูปเสร็จเราก็เดินมาที่ตามร้านค้าต่างๆ เพื่อมานั่งแวะกินข้าวให้หายเหนื่อยกันหน่อยนะครับผม เพราะว่าเดินกว่าจะขึ้นมาถึงซัมแฮกเนี่ยเหนื่อยมากๆจริงๆนะ กับข้าวมื้อแรกที่ผมได้กินก็คือน้ำแดงโซดาและข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ดาวนะครับผมบอกเลยว่าอร่อย มากๆเลยครับผมสำหรับข้าวมื้อแรกของเรา
พร้อมไหมนะครับผมทุกคนสี่คน ผู้รอดชีวิตที่เหลือ
ไปครับ ไม่ใช่ผู้รอดชีวิตที่เหลือ เขาไปกันหมดแล้ว
อ๋อ เขาไปหมดแล้วครับ เหลืออยู่แค่สี่คนเลย
เรียกผู้รอดชีวิตที่เหลือ
ไม่ไม่อยู่แล้วฮะ ที่เหลือเขาไปหมดแล้ว น่าจะถึงซัมไอ้นู่นแล้วมั้งซัมที่สี่แล้วมั้ง
ตำบอลอ่ะ เขาน่าจะทำที่สี่แล้วล่ะ
เฮ้ยโหเลทมาเกือบชั่วโมงอะนั่งกินกันไหน
บอกไงเลขเก้าออก ไม่ใช่เข็มยาวเข็มสั้น
ไปครับผมทางเรียบยาวๆ กูจะ แซงแล้ว ไปได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยตาย
พอเพื่อนตรงนั้นไอ้เหี้ย
ตอนนี้นะครับอยู่ที่อะไรซัมอะไรเมื่อกี้เลยเหรอซัมกอซางแล้วครับผมต่อไปก็จะเป็นซัมอะไรนะซัมอะไรสักซัมหนึ่งแหละ เฮ้ยไม่ใช่ดิมันไม่ชื่อพานอะไรสักอย่างใช่ไหมพานปู่จ้าอะไรสักอย่างพานอะไรสักอย่าง
แต่ทางกูไม่อยากเดินเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ไหวจริง ดูทางนะ โอ้เราก็ต้องเดินต่อไปครับเพื่อ เพื่ออะไรวะเพื่อไปกินหมูกระทะใช่
นั่นดิ
แค่นั้นแหละ
บ้านกูก็ได้นะ
วันหลังอ่ะกินข้างล่างก็ได้ <laughs> เราเพื่อหมูกระทะ
สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในทริปนี้ก็คงจะเป็นพี่ๆลูกหาบเนี่ยแหละครับผม ตลอดระหว่างการเดินทางก็จะเจอพี่ๆเขาหาบของที่แบบหนักมากเลยครับผมทุกคน ผมนี่นับถือใจพี่ๆเขามากเลยครับ
หมดแรงแล้วผม
มันเหนื่อยจนจำเกินได้
แดงมะนาวโซดาเหรอ
เออเหมือนกัน
มีสามแท่งกิน
อันนั่นแหละแก้วเดียว
หลังจากนั่งพักกินน้ำแดงให้ชื่นใจพวกผมก็ออกเดินทางมาถึงซำแคร่เป็นที่เรียบร้อยซำสุดท้ายก่อนจะขึ้นหลันแปนะผมผมก็คงแวะพักชมนกชมไม้แล้วก็พักกินข้าวตามสไตล์ของผมอยู่แล้วคือพักทุกซำกินทุกซำอยู่แล้วครับผมข้าวในซำนี้ที่ผมแวะกินก็คือผัดมาม่านะครับผมบอกเลยว่าเป็นผัดมาม่าที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วครับผมก่อนจะขึ้นหลังแปเนี่ยหลังจากกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จผมก็ออกเดินทางไปหลังแปกันครับผมจุดเด่นที่ผมเห็นได้ชัดหลังจากที่เลยซำแคร่มาแล้วนะครับก็จะเป็นตรงบันไดเนี่ยแหละครับผมคือจะเจอทางชันและเจอบันไดเยอะมากจริงๆปวดขามากๆเลยนะตอนขึ้นบันไดเนี่ย
ก็อีกประมาณ สามร้อยเมตรได้ ถึงหลังแป ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ อ่า โคตรเหนื่อย
ตรงนี้มันเป็นบันไดอ่ะ เขาจะเป็นแคมป์
หลังจากเดินเดินพักๆมาสักระยะหนึ่งนะผมก็มาถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วผมบันไดที่ชันเกือบจะเก้าสิบองศาได้แปลว่าเราใกล้ถึงหลังแปแล้วนะครับพอผ่านบันไดตรงนี้ออกมาได้บอกเลยว่าขาเนี่ยสั่นดิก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 เลยครับผม
ความสัมภาษณ์นะครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่น่าถามอ่ะดูจากหน้าดิ
ตรงเนี้ยเป็นบันไดสุดท้ายของจริงที่จะถึงหลังแปแล้วครับ
ถึงหลังแปเว้ย ดีใจเกิน คนอย่างเยอะ ต่อคิวถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวผมหาเพื่อนผมก่อนไปไหนกันมาอ่านั่งอยู่ทางนั้น
ในที่สุดผมก็พิชิตภูกระดึงสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ขึ้นมานะผมก็นั่งพักให้หายเหนื่อยกันนิดนึงนะรอคนที่เหลือมาให้ถึงเนาะ ตรงนี้ก็ไปรอต่อคิวถ่ายรูปกันครับผม กว่าจะได้ถ่ายก็รอคิวนานอยู่พอสมควร ก็ไปถ่ายรูปรวมกันครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราที่ได้มาพิชิตภูกระดึง
ถึงแล้วครับผมทุกคน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตอนนี้คือเพื่อนน่าจะเดินถึงกันหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปกางเต็นท์นะฮะ เพื่อนเอาของเอากระเป๋าให้หมดแหละจากลุงฮะ โอเค ไปเอาของเอาอะไรกันก่อนดีกว่า แล้วก็กางเต็นท์แล้วผมไปดูเต็นท์กัน นี่เต็นท์เสร็จแล้ว
ข้างในนี่คือแบบยังไม่มีอะไรเลยนะคุณ
พามาดูเต็นท์คนอื่นกันบ้างดีกว่า นี่ฮะเต็นท์สุรเชษฐ์ คุณอ้นฮะเต็นท์บิ๊กเมลเทน เต็นท์น้องแนนฮะหรอ นี่เต็นท์พี่อิงกับพี่อ้นนะครับ นี่เต็นท์ เมที นะอันนี้เต็นท์ นี่เต็นท์ผู้หญิงพูดมากสองคน
เห็นหรือเปล่าว่าข้างในแหมหลับแล้วดูดิ
<laughs>
คือตอนนี้ก็เอาของเข้าเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวคงจัดการสัมภาระเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ นะ ตอนนี้มีเสียงเพลงด้วยนะ เออไม่รู้ว่าไปไหนต่อ เดี๋ยวน่าจะไปกินข้าวหรือว่าไปเดินดูพระอาทิตย์ตกแถวๆผาหมากดูนะ เออเดี๋ยวโอ้ยชุยเออเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าจะไปไหน แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนครับ
สุดท้ายแล้วพระอาทิตย์ตรงพระอาทิตย์ตกก็ไม่ได้ไปดูครับผมมาจบที่ร้านหมูกระทะซะก่อนเนาะเพราะทนความหิวไม่ไหวนะฮะ
ฟิน
ตอนนี้กำลังไปอาบน้ำ มาภูกระดึงทีก็ต้องอาบน้ำเย็นใช่ปะแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะ ใช้เงินแก้ปัญหาได้นะร้อยหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้ก็อยากจะซ่าสักหน่อย อาบน้ำเย็นๆ
โอ้โหโอ้ยชิ โอ้ยชิไอ้แม่งพุ่งออกมาเลยเฮีย ไม่ถามกูสักคำเลย
ของจริงกูบอกเลยเนี่ย
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ขอสัมภาษณ์เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
จากหนาวหนาวหายหนาวเลยจริงๆเป็นไงบ้างครับ
ใช่ โคตรดีสดชื่น
เราจะอาบน้ำเย็นทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อาบน้ำเย็นทุกวัน
อ่า โอ้โหโอ้ยชิต โอ้ยชิต โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเข้านอนแล้วครับผมเป็นเวลาสองทุ่มสามสิบเก้านาทีแล้วครับผมก็เดี๋ยวนอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นครับผม ผมเริ่มออกเดินทางไปผานกแอ่นตอนเวลาตีห้าสามสิบห้านาทีครับพวกเราใช้เวลาเดินทางไปผานกแอ่นก็นานกันพอสมควรครับจนเริ่มเห็นแล้วว่าท้องฟ้าเนี่ยแสงอาทิตย์อะเริ่มสาดส่องมาแล้วทำให้เราอะต้องรีบเดินมากยิ่งขึ้นเพื่อไปให้ทันแสงแรกของวันครับเราเดินจะมาสุดทางครับผมจะไปถึงผานกแอ่นอีกสี่ร้อยยี่สิบเมตรครับแล้วพวกผมก็ได้เดินทางมาถึงผานกแอ่นเป็นที่เรียบร้อยครับ หลายๆคนก็ต่างรอนั่งชมแสงแรกของวัน ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากเห็นแสงแรกของวันขึ้นมาว่ามันจะสวยงดงามมากแค่ไหน ซึ่งมันก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยแม้แต่น้อยครับสำหรับแสงแรกของวันนี้ครับ เดี๋ยวเดินกลับไปกินข้าวกันดีกว่า หิวข้าวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสิบสี่นาทีครับผมทุกคน เราจะทำการเดินออกไปที่น้ำตกถ้ำใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวว่าไปเก็บผานิดนึง แล้วก็ไปผาหล่มสักครับ ก่อนเดินต้องบอกทุกคนว่าต้องเตรียมพวกอะไรนะ อ่า ข้าวอะไรพวกนี้ไว้ด้วยนะ เพราะเส้นทางน้ำตกมันจะไม่มีร้านข้าวขายนะครับ แล้วก็พวกน้ำอะไรเงี้ยก็อย่าลืมไป พกไปครับผม ผมก็พกมาเต็มเป๋าเลย เป้าหมายแรกที่จะไปในวันนี้ก็คือน้ำตกวังกวางครับ ระยะทางในการเดินทั้งหมดก็ แปดร้อยสี่สิบ เมตรครับผม เราใช้เวลาเดินเท้าไปก็สักพักหนึ่งนะ ก็ถึงน้ำตกวังกวางครับ น้ำตกในตอนนี้ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็ไม่มีน้ำเลยครับผม คือน้ำน้อยมากจริงๆครับผม เดินมาสักพักหนึ่งอ้นก็เกิดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านิดหน่อยนะครับ
หลังจากนั้นเราก็เดินเท้ากันไปต่อที่น้ำตกเพนพบใหม่ครับระยะทางในการเดินไปที่น้ำตกเพนพบใหม่เป็นระยะทางทั้งหมด สองพัน เมตรครับ ระหว่างทางที่เราเดินเราก็เจอป้ายห้ามเข้าหลังเวลา สามนาฬิกาเนื่องจากช้างป่ากำลังออกหากิน ทุกคนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใครที่จะมาเที่ยว เดินไปนิดนึงเจอต้นไม้แปลกประหลาดมากเลยครับผม คือมีเพียงกิ่งไม้แค่ไม่กี่กิ่ง ก็สามารถรับต้นไม้ทั้งต้นที่กำลังจะโค่นลงมาได้แล้วครับ และแล้วผมก็เดินทางมาถึงน้ำตกเพนพบใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม น้ำตกเพนพบใหม่ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าตอนน้ำเยอะมันจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ที่ผมมาเนี่ยก็คือน้ำมันดูไม่ค่อยเยอะนะ ผมดูแห้งๆแล้งๆนิดนึงนะ แต่ก็ยังพอมีน้ำให้เราได้สัมผัสได้รู้สึกว่ามันมีน้ำเย็นๆอยู่นะตรงนั้นเนาะ ผมก็ใช้เวลาอยู่น้ำตกเพนพบใหม่เนี่ยสักพักนึง เพราะว่านั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เราซื้อมา เพราะเดินทางมาถึงก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงพอดีนะครับ หลังจากกินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้ว เราก็ออกเดินทางไปที่น้ำตกถ้ำใหญ่กันต่อเลย และแล้วพวกผมก็เดินทางมาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่ครับ น้ำตกถ้ำใหญ่ตอนนี้ที่ผมไปช่วงธันวาก็น้ำไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะผมก็เห็นออกมาเป็นหย่อมๆนะครับ ก็ทำการนั่งพักดื่มน้ำกินข้าวอันอีกสักรอบนึงเพราะเดินทางกันมาเหนื่อยพอสมควรครับ หลังจากนั้นก็เดินทางออกมาเพื่อจะไปที่ผานาน้อยครับ ต้องบอกกันแบบนี้นะผมว่าเส้นทางที่ผมเลือกเดินไปเนี่ยคือไม่มีต้นไม้เลยสักต้นครับ ร้อนมากๆ คือเดินกันเป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆก็จะถึงร้านอาหารที่เรารอคอยกันมานานพอสมควรครับ คือเดินกันมานานแล้วก็หิวมากครับผมหน้านี่แดดเผากันไปเป็นแถบๆเลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ผานาน้อยแล้วนะครับผมเดินมาโคตรเมื่อยทุกคน ปวดเท้ามาก ตอนแรกว่าจะไปผาลมสักก็ไม่ไม่น่าจะไหว ไปแค่ผาเหยียบเมฆ ตอนนี้มีผู้มีอุดมการณ์ที่จะไปผาลมสักเหลืออยู่กี่คนครับ ขอให้ยกมือครับ
ไปไหนนะ
ผาลมสักยกมือครับ โอเคครับผม ตอนนี้มีอยู่สองคนนะ
ใครไปผาลมสักเอามือลงดีกว่า
เอามือลงค่ะเอามือลง
หลังจากที่คุยกันได้สักพักหนึ่งก็ตกลงกันแล้วครับผมว่าจะมีคนไปผาลมสักเพียงแค่สามคนครับผมก็มีนายพี่อิงแล้วก็พี่อ้วนนะครับผมส่วนที่เหลือก็จะไปเพียงแค่ผาเหยียบเมฆเท่านั้นครับผมเพราะว่าร่างกายก็เริ่มเดินกันไม่ไหวแล้วครับผม
ทุกคนครับผม ตอนนี้อยู่ที่ผาเหยียบเมฆแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินกลับแล้วครับผมทุกคน จากผาเหยียบเมฆก็ประมาณสี่กิโล ได้ไปถึงจุดกลางเต็นท์นะ อีกยาวๆ นี่ตอนนี้สี่โมงครึ่งละ ถึงเต็นท์น่าจะประมาณสักห้าโมงหกโมง ก็เดี๋ยวแวะถ่ายพระอาทิตย์ตกนิดนึง แล้วก็เดินลงพรุ่งนี้สายๆครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปเจอกันทริปต่อไปนะครับผม จะไปที่ไหนอีกก็ Cam Tour จะพาทุกคนไปครับผม <laughs> ไปกับพวกเรา Cam Tour นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปเกี่ยวกับภูกระดึงนี้นะฮะ สงสัยตรงไหนก็ถามมาได้นะ ก็ไปแล้วผมสำหรับนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนไง เจอกันครับผม ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
รีวิวครีมของหมอนะคะ ไปคลินิกมาจุลัยรัตน์คลินิกตรงพระรามสอง เขาให้ครีมทา มาเพื่อว่าตอนแรกหน้าเราเป็นผื่นตรงนี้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  จนตอนนี้หน้าเราผื่นหายแล้ว แต่ว่า เราเป็นสิว แต่ว่าหมอให้ยาแค่ทา ชุ่มชื้นมาอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับอะไรกับสิวเลย ต้องไปหาหมออีก เสียตังค์อีกโอเคจบ จบการรีวิว